สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิธีสตอรี่นะคะ คลอดแล้วนะคะ ในที่สุดด้วงก็คลอดอีกแล้วนะคะ เช้านี้นะคะเนาะ คลอดแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ไข่หรอก น่าจะไข่ตอนเย็นนะคะเนาะ ดูไข่ไม่ทันแล้ว น่าจะไข่ช่วงเย็นๆนะคะ ดูนะคะ คลอดแล้วค่ะ คลอดอย่างเป็นทางการแล้ว คลอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเทลงก่อนนี่เยอะมาก หวังว่ารอบนี้คงจะได้ขายแล้วนะคะนะคงจะได้ไอคงจะได้ไอไข่แล้วคงจะได้ขายขายด้วงเยอะอยู่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเริ่มคลอดแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ เริ่มคลอดแล้วค่ะ เช้านี้ คลอดแล้วค่ะคลอดแล้วค่ะนี่นะคะ แต่ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยยั่วเยี่ย พร้อมที่จะไปไข่แล้วนะคะเลือกตัวผู้ตัวเมียยังไม่เลือกนะคะเนาะ แล้วเราก็จะมาเลือกตัวผู้ตัวเมียกัน เยอะมาก นะคะ เอฟ ซี นี่เยอะมากค่ะ พร้อมไข่แล้วค่ะพร้อมผสมพันธุ์นะคะเนาะน่าจะเป็นเย็นนะคะเพราะว่าไม่มีเรายังไม่มีกาบมะพร้าวเลยเดี๋ยวไปหากาบมะพร้าวก่อนวันนี้ ตอนเย็นกลับมาค่อยไข่นะคะ คลอดอย่างเป็นทางการค่ะ เยอะมาก เช้านี้นะคะและอันที่มีอันที่ยังเหลืออยู่อีกนะคะเนาะก็ ไข่ไม่ไหวแล้วก็รอไปเราเราก็ไปอันนั้นก่อน เดี๋ยวไปหากาบมะพร้าวก่อนกาบมะพร้าวไม่มีนะคะเนาะ กาบมะพร้าวอาจจะไม่พอก็ได้นะคะเดี๋ยวเย็นๆมาไข่มัน อาจจะไลฟ์สดไปด้วยตอนกลางคืนแล้วก็ <laughs> ทำงานไปด้วยนะคะอาจจะไม่ได้นั่งไลฟ์เหมือนปกตินะคะเนาะ นี่ค่ะไข่เลยคลอดแล้ว คลอดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แต่เราก็จะเอามาหามะม่วงสุกให้มันกินก่อน หามะม่วงสุกให้มันกินก่อนแล้วค่อยตอนเย็นค่อยไขมัน ค่อยจับมันไปวางไข่นะคะ มันก็แอบออกไปเหมือนกัน เห็นไหมเอ่ยคลอดแล้ว เยอะอยู่นะนี่ หลายร้อยตัวอยู่นะ เช้านี้นะคะ คลอดเรียบร้อยแล้ว คลอดแต่เช้าไม่คลอดตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละสาวินไม่ได้มาเปิดดูมัน นี่นะคะ คลอดแล้วค่ะ ยัวเยียยัวเยียยัวเยียนี่นะคะ คลอดแล้วค่ะ นี่แต่ยัวเยียยัวเยียยัวเยียอยู่ วิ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  มันในนั่นมือนะคะนะมันมันจักจี้มือ ตัวด้วงนะไม่เท่าไหร่ตัวตัวแม่มันไม่เท่าไหร่แต่ตัวด้วงสาวินกลัว มาแล้ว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 มีเข้าไปมาเข้าไปมาได้เก่งตัวผู้ตัวเมีย นี่นะคะ มันเดินเร็วเหมือนกันมันเดินดู มันกำลังคึกนะคะตอนนี้คลอดใหม่ๆมันจะคึกมาก เหมือนกับว่ามันขยันเดิน เดี๋ยวสักพักพอมันเอาเราไปผสมพันธุ์โอ้มันเดินห้อยเปี้ยเสียขาเลยนะคะ ดูมันเดิน เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกผู้เลือกเมียกัน แล้วก็ เอาให้มันกินมะม่วงสุกก่อนตอนเย็นค่อยไข่มัน มันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ มันยังไม่ค่อยมี เหมือนกับว่ามันยังไม่ได้เติมพลังเนาะ รอมันเติมพลัง เติมพลังให้มันก่อน ให้มันให้มันกินยาชูกำลังก่อนนะคะเนาะ ให้มันกินกล้วยก่อน แล้วค่อยไข่มันให้มันกินมะม่วงสุกก็ได้ วันนี้มีมะม่วงสุกอยู่นะคะ แล้วตอนเย็นค่อยเอาลงค่ะ ตอนเย็นเราก็เอามันลงไปไข่นะคะ คลอดแล้วค่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะบางตัวก็เล็กบางตัวก็ใหญ่ดู นี่ค่ะคลอดแล้วค่ะ คลอดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ นี่นะคะ โอ้ยจักจี้มือ โอ้มันกอดกันเต็มไปหมดเลย มันเป็นตัวผู้ตัวเมีย อ่าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ แล้วก็เจอกันติดตามชมเทียสตอรี่เลยนะ